อันนี้นะครับ พ่อใหญ่แดงนะครับ นักร้องร้อยพันล้านนะครับ อันนี้กำลังกรอกข้าวนะครับ เตรียมข้าวไว้
มาดู ครับ
นึ่งพรุ่งนี้เช้า ไม่ใช่นึ่งเขาเรียกว่าหุงสิเนาะ
หุง
หุง หนึ่งถาดมีกี่ถ้วย
38ถ้วย
38ถ้วยนะครับ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นมี38ถ้วย
8
ทั้งหมดมันมี2ชั้น
2ชั้น ว่าชั้นละ19ถ้วย
ครับ ถ้า19ชั้นนี่เป็นตึกแล้วครับ
ฮะ
ถ้า19ชั้นนี่เป็นตึกครับ
ครับผม
สองชั้นนี่เป็นข้าวครับ
ครับผม
แล้วอันนี้คือการ
คือการ
ใส่น้ำแล้วก็นี่วางไปแล้ว1ชั้นชั้นที่ 2
น้ำครับผม ครับผมในชั้นที่2นะครับผม
นี่คือเสียแดงนะครับ
ครับผม
เสียแดงนะครับไม่ใช่เสียฉัดนะครับ
ครับผม
นี่เสียแดงนี่รวยนะครับแต่ยังไม่ดังเหมือนเสียฉัดนะครับ
ยังไม่ดังครับผมไม่เอาดังไม่เอาดัง
อยากดังเสียแดงนี่ต้องไปเกาะหน้ารถนะครับ
ครับผมไม่เอาครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงครับผม
<laughs> อันนี้คือก่อข้าวออกมาแล้วครับกระบวนการก่อข้าวเราไม่ให้ดูนะครับ
ออกมาครับผม ครับผม
ตอนนี้คือก่อข้าวเสร็จต้องใส่น้ำ
ครับผม
อันนี้คือตวงไว้แล้ว
ครับผม
น้ำก็ตวงแล้ว
ทุกอย่างจบใน ชั้นเดียวทีเดียวครับผม
เป็นสูตรทีเดียวตักเลย
ครับผม
ไม่ต้องไปกองอะไรมาก เป๊ะๆใช่ไหม
เป๊ะๆไม่ต้องกลัวครับผม
แน่ใจว่าเป๊ะๆโอเค
มั่นใจครับผม 100% ครับ
นอกจากเมา
ครับผมเมาก็เป๊ะ
มีไหมเมา อ๋อเป๊ะเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีล้นเกินนี่แล้ว
ครับผม <laughs> เมายังไงก็ต้องเป๊ะครับ
นี่คือถ้วยน้ำนะครับ ถ้วยน้ำนะครับเพราะว่า มันต้องเป๊ะอยู่แล้วเพราะมันตักพอดีพอดีนะครับล้นนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค การกรอกข้าวนะครับ แต่เทคนิคในการกรอกเราขออนุญาตไม่เปิดเผย
ครับผม
โอ้
ก็ยังไงมัน
ลุงแดงทำไมหล่ออย่างนี้เนี่ย
มันคนหล่ออยู่แล้วครับ
โอ้หล่อมาตั้งเกิด
ผมก็แอบหล่อครับผม
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
แอบหล่อแอบหล่อ
รอไม่เหลืออะไรรอจนหมด
เมียไม่ยอมให้หล่อ
รอหมด
เมียผมไม่ยอมให้หล่อนะ
โอเค อันนี้คือขบวนการวิธีการกรอกข้าวนะครับของแต่ละคนสูตรใครสูตรมันนะครับกรอกเสร็จก็จะมา ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตอนเย็นเตรียมข้าว
ผมสงสัยว่า
เตรียมข้าวเสร็จตี 4ก็คือมานึ่งข้าวหุงข้าวได้เลยนะครับอันนี้จะนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียววันหนึ่งกี่หวดพี่แดง
ครับผม
วันหนึ่งกี่หวดครับนึ่งข้าว
ประมาณ7ครับ
ประมาณ7หวดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
7 หวดหวดละ500นะครับ
หวดละ500 บาทหรือหวดละ500 ถุงครับ
ครับผม 500 บาท
500 บาทนะครับ
ครับผมบางวันก็เป็น 7นะ
หนึ่งหวดได้ประมาณ500 บาทนะครับ
วันละกระสอบครึ่งครับผม
วันละกระสอบครึ่งประมาณคร่าวๆอันนี้คือหม้อเดิมๆนะครับแต่ว่า
ยังไม่ได้ขึ้นเป็นยานอวกาศนะครับผม
เทคนิคของแกนะครับแกก็จะตัดตูดหม้อแล้วก็เอาหม้อ แกงเนี่ยนะครับมาเสริมเพื่อจะใส่น้ำได้เยอะๆทีเดียว นี่นะครับคือเทคนิคนะครับและเป็นข้าวเหนียวที่หอมมาก และก็นุ่มมากนะครับ นุ่มมากๆอันนี้คือเจ๊ครับนี่คือเจ๊นะครับ
เจ๊เจ๊
เจ๊เสียพันล้านนะครับ นี่
ก็หนึ่งเงินล้าน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะมาดูขบวนการนึ่งข้าว
เครื่องกรอก
นี่นะครับถ้วยหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้วยใหม่นะครับ
ครับผมไม่ได้กินอะไรมากมายครับถ้วยใหม่นะครับผม
นี่ถ้วยใหม่นะครับ พอใช้ไปนานๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นะครับเซนันอันนี้มัน
อันนี้
จะโดนเคาะ
โดนเคาะนะครับ
โดนเคาะมั่งอะไรมั่งนะครับผม
นี่ถ้วยใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับล้างก็ง่ายครับ
ทีนี้บางทีโดนปรุงโดนไฟโดนความร้อนมันก็ยุบยุบยิบยิบ
ยบ
มั่งเป็นธรรมดา
อันนี้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้คือบางเจ้านะครับเขาไม่ล้างถ้วยนะ แต่ที่นี่นะครับทุกครั้งที่ทำข้าวเสร็จเขาจะล้างถ้วยให้สะอาดด้วยเครื่องตัวนี้
ใช่ใช่ ต้องสะอาดครับ
ด้วยเครื่องล้างตรงนี้นะครับเขามีเครื่องนะครับผมในการล้างนะครับ โอเค
ต้องสะอาดนะครับผม
นะครับ
มันฝึกยาก
อันนี้ ตั้งหนึ่งกี่ซึ้งพี่แดง
ตั้งหนึ่งประมาณ10-12 ชั้นครับผม
12 ชั้น
2 ชั้น
ดูนะครับ
อันนี้คือกรอกไว้แล้วนะครับ
ประมาณ 12 อันนี้กรอกแล้ว
กรอกไว้แล้ว
อันนี้จะกรอกแล้วจะเติมน้ำ
ครับผมเติมน้ำ
คือต้องทำไว้ตอนเย็นเพื่อตอนเช้าจะได้ไม่ชุลมุนนะครับจะได้ทันในการขายเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับได้เตรียมการในการขายแต่ละคนนะครับ สูตรนี้คือคิดค้นเอง
คิดตัวเอง
ทุกอย่างคิดค้นเองนะครับ
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
เขาเรียกว่าเครื่องทุ่นแรงแต่หลายอย่างต้องหาเครื่องทุ่นแรง
แล้วก็
นี่
ปกติแล้วผมก็
เสร็จไปแล้วหนึ่งชั้น
ตักทีละถ้วยละถ้วยนะ
ตักทีละถ้วยไม่เสร็จง่ายครับ
ตรงนี้มันนาน วันหนึ่งตก1,700 ถ้วย
1,700 ถ้วย
แต่จะตักทุกวันตักน้ำทุกวัน
ต้องตักทีละถ้วยต้องตักน้ำทีละอัน
1,700 บวกกับน้ำเป็นอะไร เป็น 2,400 แล้ว
โอ้เสียเวลามาก
โอ้เสียเวลา
นะครับต้องทุ่นแรงนะครับ ฉะนั้นเครื่องทุ่นแรงตรงนี้ขอไม่เปิดเผยนะครับ โดยการคิดค้นด้วยสมองของตัวเอง
ครับ
นะครับฉะนั้นเปิดเผยไม่ได้ เนี่ยวิธีกรอกนะครับเอาเข้าไปปุ๊บผมให้ดูประมาณนี้พอนะครับว่าข้าวมันลงมายังไง นะครับเทคนิคอื่นไม่บอกนะครับนี่ข้าวไหลลงนะครับ เรียบร้อยอัตโนมัติเลย
มาเป็นเด็ก
หยุดเองด้วย แล้วก็น้ำใส่ทีละสอง
ครับ
เป๊ะๆนะครับ
มีผู้คนที่ไอพ่อค้าขายข้าวนึ่งสมควรมีนะครับผม เครื่องกรอกข้าว
เครื่องกรอกข้าวนะครับ
สมควรมีนะครับผม
ทุ่นแรงนะ
ครับผม
กรอกทีละถ้วยไม่ไหวนะครับ
ครับผม
จะยังไงต้องคิดค้นกันเองนะครับ
ครับผม นี่สมควรมีเพราะมันจะง่ายขึ้นแต่ก่อนปกติแล้วผมก็เหนื่อยนะครับผม
นี่นะครับดูนะครับนี่คือลุงแดง ลุงแดงไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าตั้งข้าวสูงมากนะครับด้วยเทคนิคอะไรนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงในการ ทำข้าวนะครับ นี่
ข้าวสารไหม
โอ้ยเราก็ลืมแล้วก็ไปจะวางโทรศัพท์
คลิปนี้เป็นคลิปก่อข้าวนะครับเตรียมข้าวไว้ตอนเย็นนะครับ ส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวฉะนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กระสอบข้าวเลย